เราจะเห็นได้ว่านะครับมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
ตั้งขนาดละอองได้นะครับ ตั้งแต่ละอองหยาบมากนะครับ ไปจนถึงละเอียดมาก
โดยโดรนจะหยุดก่อนบินชนสิ่งกีดขวางในระยะ 2.5 เมตร ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในขณะทำงานมากยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลโดรน
คู่หูดูแลโดรน
อยู่กับผมธนกรหมู่เพชร
และผมปลากรชูช่วยนะครับ
ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่คูโบต้าฟาร์มนะครับ
อาจารย์เดียวครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบนะครับโดรนการเกษตร DJI Agras T40 นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นโดรนการเกษตรขนาดใหญ่ในขณะนี้เลยก็ว่าได้ครับก่อนที่เราจะทำการทดสอบนั้นนะครับเรามาดูลักษณะภายนอกโดยรวมกันก่อนครับเราจะเห็นได้ว่านะครับมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับถังบรรจุสามารถบรรจุสารได้ถึง 40 ลิตรนะครับโดยลักษณะการทำงานนะครับก็จะคล้ายคลึงกับตัว T20P ครับจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ4แขนนะครับ8ใบพัด8มอเตอร์นะครับซึ่งจะช่วยในการยกน้ำหนักนะครับให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ
ต่อมานะครับในเรื่องของหัวฉีดนะครับสำหรับเจ้า Angus T40 นะครับผมก็จะมาพร้อมกันกับหัวฉีดแรงเหวี่ยงนะครับที่สามารถตั้งขนาดละอองได้นะครับ ตั้งแต่ละอองหยาบมากนะครับ ไปจนถึงละเอียดมากปั๊มนะครับขนาด 2 ลิตรต่อนาทีนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการฉีดพ่นนะครับ ทั่วถึงครอบคลุมแน่นอนครับผม
ครับและในส่วนแบตเตอรี่นะครับจารย์ดีมนะครับเป็นแบตเตอรี่ชนิดไหนครับ
แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาด 30,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมชุด heat sink ระบายความร้อนนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการระบายความร้อนขณะชาร์จนะครับเพื่อความปลอดภัยในทุกเที่ยวบินนะครับ ตรวจสอบนะครับ 1. แขนต้องได้รับการล็อกอย่างแน่นหนานะครับ แล้วก็2นะครับกางใบพัดของตัวโดรนออกนะครับต้องทำการหมุนตรวจมอเตอร์นะครับ ทุกตัวมีเสียงผิดปกติหรือมีการติดขัดหรือไม่นะครับ ส่วนที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับต้องตรวจเช็คเลยว่าแบตเตอรี่มีการสกปรกที่ขั้วแบตหรือไม่ล็อกของแบตเตอรี่สามารถล็อกได้แน่นหนาหรือไม่นะครับต่อมาครับให้เราทำการเปิดรีโมทนะครับเมื่อรีโมท standby ติดขึ้นมาแล้วนะครับให้เราทำการเปิดตัวโดรนครับจากนั้นให้เรารอดูสถานะนะครับที่จะขึ้นทางฝั่งซ้ายมือครับว่ามีแจ้งเตือนอะไรบ้างเกี่ยวกับการบินนะครับที่ขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาหากมีการแจ้งเตือนอะไรที่เกี่ยวกับการบินนะครับห้ามขึ้นบินเด็ดขาดครับผม
ครับและนอกจากความปลอดภัยของตัวโดรนแล้วนะครับเราควรคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับหนึ่งเลยครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการแต่งกายรัดกุมนะครับสวมใส่ชุดป้องกันสารเคมีครับและในส่วนที่2นะครับก็คือการรักษาระยะห่างนะครับระหว่างตัวโดรนนะครับอย่างน้อย 10 เมตรนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะให้อาจารย์ดีมนะครับไปทำการทดสอบกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานรีโมทควบคุมเบื้องต้นนะครับแล้วก็จอยสติ๊กแต่ละด้านนะครับควบคุมทิศทางอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับ สำคัญเลยเสาสัญญาณรีโมทให้เราหักขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราหันด้านแบนของเสารีโมทเนี่ยไปหาตัวโดรนนะครับเพราะว่าสัญญาณจะออกด้านแบน ถ้าเกิดเราเอาด้านปลายนะครับชี้ไปหาตัวโดรนสัญญาณจะคุณภาพไม่ดีนะครับโอเคเรามาบินกันเลยครับ สตาร์ทดึงลงแล้วก็รวบเข้านะครับ บินขึ้นใช้มือซ้ายครับดันขึ้นเบาๆนะครับ โอเคเมื่อได้ความสูงคงที่แล้วนะครับให้เรา ปล่อย stick มือซ้ายนะครับให้มาอยู่ตำแหน่งศูนย์นะครับจากนั้น มือขวาเป็นการ control ทิศทางนะครับ เราจะให้เครื่องวิ่งไปด้านหน้าแล้วก็ดัน control ทางด้านขวาไปด้านหน้า ถอยหลังนะครับก็ดึงถอยหลัง control ทางด้านขวาเบี่ยงซ้ายครับก็จะไปด้านซ้าย เบี่ยงขวานะครับก็จะไปด้านขวา ส่วน stick ด้านซ้ายมือนะครับผมนอกจากควบคุมบินขึ้นบินลงนะครับก็จะมีหมุนรอบตัวครับทางซ้ายหมุนทางขวา ต่อไปนะครับผมขั้นตอนการลงจอดนะครับสำคัญเลยให้เราถอยด้านหลังของตัวโดรนนะครับเข้ามาหาเราแล้วก็ดึงมาตรงๆนะครับเมื่อถึงจุดที่ปลอดภัยจะให้นำเครื่องลงก็ใช้มือซ้ายครับผมดึงลงเบาๆช้าๆเลยนะครับรอขาสกีแตะพื้นนะครับแล้วก็ดันลงค้างสุดไว้ประมาณ5วินาทีครับจนกว่าใบพัดจะดับลง เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการลงจอดนะครับ
หลังจากที่เราทำการทดสอบการบินโดรนไปแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการทดสอบนะครับ ระบบเรดาร์กันชนนะครับ ระบบเรดาร์กันชนนะครับ จะเป็นระบบเรดาร์แบบ 360 องศานะครับ พร้อมกล้องบริเวณด้านหน้าตัวโดรนนะครับ ซึ่งจะช่วยตรวจจับสิ่งกีดขวางขนาดเล็กนะครับ เช่นสายไฟ โดยรัศมีการตรวจจับสิ่งกีดขวางนั้นจะอยู่ที่ 20 เมตรนะครับ โดยโดรนจะหยุดก่อนบินชนสิ่งกีดขวางในระยะ 2.5 เมตร ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในขณะทำงานมากยิ่งขึ้นครับ
เมื่อตัวโดรนวิ่งไปถึงระยะที่เราตั้งไว้นะครับตัวโดรนจะทำการหยุดนะครับเราจะบังคับเดินหน้าต่อไปไม่ได้ครับ วิธีการเอาออกนะครับผมให้เราดึง stick ฝั่งขวามือนะครับสวนทางกับฝั่งที่เรดาร์ติดนะครับเพื่อจะปลดล็อกการที่ตัวโดรนล็อกติดเรดาร์อยู่นะครับก็จะสามารถทำงานต่อไปได้ครับผมต่อมานะครับผมก็จะมาทำการบินทดสอบการฉีดพ่นของเจ้า DJI Agras T40 ให้ดูนะครับโดยโหมดที่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับก็จะเป็นโหมดในส่วนของ M+ นะครับ M+ ก็คือเป็นโหมดที่กึ่งระหว่าง auto กับ manual นะครับโดยในระบบนี้เราจะบังคับเครื่องด้วย manual แต่ระบบน้ำก็จะเป็น auto ทั้งหมดนะครับซึ่งง่ายต่อการบินเก็บขอบเป็นระบบที่ผมแนะนำให้ใช้ในการบินเก็บขอบครับเรามาดูเลยครับว่ามันจะง่ายแค่ไหน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบโดรนการเกษตร DJI Agras T40 นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับจารย์เดียมหลังจากทำการทดสอบครับ
ครับจากการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานนะครับก็เราจะเห็นได้เลยว่าเป็นโดรนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายครับรุ่นนี้นะครับจะบินหนีละอองนะครับลดการปนเปื้อนของสารเคมีที่ตัวลำครับ
และที่สำคัญนะครับการวางแผนก่อนการขึ้นบินนะครับทำให้เรานะครับบินได้อย่างปลอดภัย และประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับผมมองว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านอย่างมากนะครับ คลิปหน้าเราจะมีอะไรนะครับ เกี่ยวกับโดรนนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องสยามคูโบต้าของเราด้วยครับ แล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ